สบายดีทุกคน มื้อนี้มาอยู่กับติน่าสาวลาวบ้านนา แล้วกะบ่าวเอทีมงานบ้านนาเนาะ มื้อนี้เฮาสิพาอ้ายเอมาแบบสวนครัวเนาะทุกคน มาสิพากันเฮ็ดกิจกรรมแบบว่าปลูกผักเนาะ
ครับ ซุเทื่อมีแต่หดน้ำ อ๋อ มื้อนี้เพิ่น อันนี้อีแม่เพิ่นกล้าเบี้ยไว้ ซุมนี้ขยายบ่นี่นาง
แม่น โตนี้แม่นโตที่เขาเจ้าหว่านให้มันแตกออกมาแล้วเฮากะเอามาบ่งแบบนี้ เห็นบ่ เขาเจ้าเอิ้นบ่งผัก
โอ้ บ่งผัก มาพี่น้องครับ ป๊าด บ่ได้เห็นแบบนี้โดนแล้วนะ
อู้ เอาโตนั้น เฮาต้องเอาโตนั้น ไปเบิ่งเอาว่าอันนี้มันเป็นผักหยัง อันนี้จะเป็นผักกาดซ้อมเขาสิเอิ้น
ครับ บ่ได้เห็นบรรยากาศแบบนี้โดนแล้ว ตั้งแต่ยายเสียไปนะครับ
อันนี้ก็
แต่กี้ยายบ่าวเอเพิ่นสิมักปลูกอันนี้ โอ้ คิดฮอด เว้าแล้วก็ได้ เพิ่นสิมักเฮ็ดผักเฮ็ดหยังใส่คันแทนา เกี่ยวข้าวแล้วเพิ่นนอนนาเนาะ มา อันนี้ผักหยัง
ผักกาดคือกัน
ผักกาดซ้อมคือกัน เฮาสิไปขยายไว้จักนาน เฮาสิได้อยู่กินบ่ล่ะ
โอ้
ปีใหม่มาสิได้กินบ่ ปีใหม่มาก็บ่ได้กินแล้ว เบิดแล้วติ
เดี๋ยวซอกเบิ่งว่าสิอันนั้นนานใด นี่ๆ นานนี้พอดีเลยนี่ สับๆ เอานี่
ใส่ เฮ้ย ของโปรดเธอใช่ไหม
อะไร
ลูกยาวๆ
<laughs> ฉันไม่ชอบกิน เอ้า อันนี้มันคือบ่อยู่อะ
มาพี่น้องครับ ก่อนอื่นก็ต้องให้น้องติน่าจัดการซะก่อน เฮ็ดเป็นอยู่บ่
โอ้ย กะเฮ็ดมาแต่น้อยจนใหญ่เนาะ สิบ่เป็นจั่งใด
นี่ เฮาสิขยายไว้นานนี้นะครับ เฮาก็สิบ่มผักไว้จักหน่อยนะครับ เพื่อที่จะไว้ให้อีพ่ออีแม่
มันบ่อยู่เอ
มา มา อ้ายซ่อมให้ จับไว้ถ่า
ตอกใส่
จับแน่ เว้านำถ่า
เว้าหยัง
เว้ากับพี่กับน้องถ่า อ้ายสิเฮ็ดให้
ตอนนี้กำลังถ่าเอไปแปงอันนั้นให้อยู่เนาะทุกคน เขาเจ้าเอิ้นอีหยัง แหวก
แหวก
ไปแปงแหวกก่อน แล้วก็สิมาสับหนานโตนี้เนาะทุกคน มันมีหลายหนานอยู่ แต่ว่าเฮาสิบ่งแต่หนานหนึ่งเนาะ บ่งมื้อละหนานเนาะทุกคน โห สูตรใหม่ เดี๋ยวไปเบิ่ง ใส่สูตรนะบ่
ติน่า มันก็ต้อง มันหลวมแม่นบ่ สมมุติว่ามันหลวม เราต้องหาวัตถุที่ พุ้นน่ะ ทฤษฎีอีกแล้วเด้ เพิ่นสิว่า มันก็ต้องมาจั่งซี้
มันคือมืด เป็นนำกล้องเอวะ
เป็นนำอ้าย
เอ้า มันเป็นนำอ้าย
แม่นบ่ เป็นนำอ้ายแม่นบ่
นี่ บ่ เป็นนำมันค่ำแล้ว เอนี่เป็นคนที่แบบว่า คนอื่นเถียงบ่ได้เด้อ
เป็นหยัง
บ่ยอม
บ่ยอมบ่
ถ้าคนอื่นสิตำหนินี่ ลาวสิแบบบ่พอใจลาวได๋ ลาวนี่ ถ้าเพิ่นสิว่า เออ เฮ็ดแนวนี้บ่ดี มันดี มันได้ เชื่ออ้าย มันสิว่า
เชื่ออ้ายโลด เชื่ออ้ายโลด ทฤษฎีสูงแต่ปฏิบัติเด้ ปฏิบัติก็ได้อยู่ดี หืดบ่ได้
เอาให้เอลองซะ ให้เอลองก่อนซะสนะ ลองย่านแหวกมันสับหน้าตัวเองไว้
ลองแบบ
เออ สับให้มันมุ่นๆ เด้ สับ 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 ตัวใดมันเป็นเม็ดใหญ่ๆ ก็ เออ จั่งซั่นแหละ เห็นบ่ เฮ็ดเบิ่ง เอ เห็นหนานทางข้างเอบ่ เออ เฮ็ดแบบนั้นเลย
คนละครึ่งเด้อ
ອ້າວ ຢ້ານລື່ນຕິ?
ຢ້ານລື່ນ.
ຄືບໍ່ຕັດອອກຊະ ອັນນັ້ນກໍໄດ້.
นี่ทฤษฎี
ທຶດສະດີ.
เฮาก็ต้องหาจังซี่ล่ะ เทียนานะ หาแนวเฮ็ดให้มันคับก่อนจากหลวมๆ เฮาก็จังตอกเข้าไป
ป้าเอมาทุกข์มายากแท้เนาะ เอาแฮงไว้ บางเทื่อได้ไปตัดอ้อย เอว่าสิเอามาตัดอ้อยว่าซั่น
ครับ อ้อยพันธุ์กำลังเริ่มเด้
ตอกแฮง
ช่วงนี้ พี่น้องครับ ตั้งแต่คลิปแรกที่พี่น้องติดตามมา บ่าวเอกก็ต้องอยู่จังซี่แหละครับ ใช้วิถีชีวิตอยู่นำน้องติน่าก็คือ ห้วย เพิ่นพาเฮ็ดหยังก็เฮ็ดนำเพิ่นตั๊ว เพราะว่าอยู่นี่โดยปกติแล้วเพิ่นจะทำกันอยู่แล้วนะครับ พ่อแม่น้องติน่า โอ้ เขาเจ้าขยันแต่เช้ามา ลุกแต่เช้าย่างไปนาพุ้นเด้ เขาเจ้าบ่ได้ขี่รถอีแต๊กคือเฮาเด้
โอ้ เฮ็ดเป็นแท้วะ ให้มันหมุนกว่านี้อีกหน้อยนึง
เฮ็ดเป็นแท้วะ ย่องใส่
ปาด ก็คืออยู่ได้ ถ้าให้ติน่าจับกล้องก็ได้เนาะ
<laughs>
แต่ว่าคนเบิ่งสิเบื่อ
เบื่อหน้าอ้ายบ่
<laughs> ฟังแต่เสียงเอา <laughs> ไปไสเขาเห็นหน้าเขาก็บ่จื่อ
เพิ่นว่าบ่าวเออย่าเฮ็ดเสียชื่อคนอีสาน พี่น้องครับ เว้าตรงๆ ซะไป
เสียชื่อแบบใด
มื้อว่าเพิ่นคอมเมนต์อยู่ <laughs> ว่าอ้ายเอทำท่าเฮ็ดเกี่ยวข้าวซั่น ป๊าด ไผสิบ่เคยเกี่ยว แต่บอกตรงๆ เลยว่า ผมทำไม่เป็นแต่ดำนา เกี่ยวข้าวนี่บ่าวเอบ่ได้ย้าน เห็นบ่ซั่น เอ้า บ่ได้สอนเด้ เห็นบ่ ได้สอนแต่วิธีการมัด แต่เกี่ยวข้าวนี่ผมเคยเฮ็ด มันบ่แม่นว่า บ่ต้องเอาตัดสิน บางคนคนไทยติน่า คนไทยในอีสานก็คือกัน รุ่นราวคราวเดียวกันกับอ้าย บางคนก็เกี่ยวบ่เป็น บ่ได้ย้องเจ้าของนะ เขาทำไม่เป็นจริงๆ นะ บางคนไม่เป็น รุ่นใหญ่กว่าอ้ายก็เฮ็ดบ่เป็น
อยู่ลาวก็บางคนก็บ่เป็น ในเอ มันก็เป็นแต่คนเขตนอก คนในเมืองเขาสิได้ฮู้ดำ
อ้ายบ่ได้ย้องเจ้าของดอก
บางเทื่อคนเขตนอกเขาก็บ่ได้ฮู้ดำ
อยู่บ้านเนี่ย บางคนน่ะมาเกี่ยวข้าวแข่งรถ ซุมบ่ได้ท้านะ บ่ได้ท้า ซุมวัยรุ่นอยู่บ้าน บางคนเขาทำไม่เป็นจริงๆ มันบ่คือ
เขาเกิดในยุคที่แบบมันเป็นแบบว่าใช้เครื่องจักรเบิดแม่นบ่
แต่น้อยเขากับซุมรุ่นอ้าย อ้ายคือกัน รุ่นอ้ายน่ะ ซุมเกิดก่อนอ้ายน่ะ บางคนน่ะเขาก็บ่เฮ็ด เขาบ่เคยไปเฮ็ดนำพ่อนำแม่น่ะ
เกิดมาแบบสบายว่าซั่นซะ
เออ เอาพี่น้องครับ พ่อแม่ผมพาเฮ็ดมาอีหลีเด้อครับ คันผู้ใดที่ติดตามก็สิฮู้ว่า เพิ่นเฮ็ดอ้อย เฮ็ดมัน เฮ็ดไร่ ที่ผมได้ไปดึงสะแลน ดึงหยัง ฮอดฤดูกาลของผมน่ะ ผมก็ทำกับพ่อกับแม่อยู่แล้วนะครับ ปกติเลย แต่เสาร์อาทิตย์เด้ ตอนไปโรงเรียนเสาร์อาทิตย์เพิ่นกะสิท่า บอกว่า 9 โมงเช้าแฮ่งไป ขอเบิ่งหนังจักรๆ วงศ์ๆ เสร็จก่อน เออ เมื่อก่อนน่ะ ดาบเจ็ดสี มณีเจ็ดแสง โกมินทร์ ผู้นี้
ติน่ายังทันอยู่
เบิ่งหนังพวกนี้จบก่อนค่อยสิได้ไปนา เพราะว่าตะกี้ขับมอไซค์ก็บ่เป็น เป็นเด็กน้อย
เบิ่งหนังแล้วก็ประมาณ 9 โมงพุ้นแหละเนาะ
อ้ายเซาเบิ่งหนังซุมมื้อนี้ ว่างขึ้น ม.1 ม.2 ล่ะ จั่งเซาเบิ่ง
คันสิเบิ่งต่อก็ประมาณ 10 โมงพุ้นแหละ แล้วมีหนังอันนั้น
มันมีหนังอันนั้นอีก <laughs> ตีน่าเฮ็ดต่อบ่
กำลังเพลินว่าซั่นเนาะ ให้จับซะ
เอา อยากให้พี่น้องเขาเบิ่งว่าตีน่าเฮ็ดจั่งใด ฝีมือตีน่า พี่น้องครับ มันก็เป็นสิ่งที่เฮาเคยเฮ็ดมาอยู่แล้วนะครับ ตั้งแต่น้อยอยู่แล้ว บ่ว่าสิเป็นเกี่ยวข้าว ที่ผ่านมาการใช้แรงงานน่ะ ผมเชื่อว่าทุกคนน่ะ มันก็เคยใช้กันหมดนั่นแหละนะครับ ลืมทวงเสื้อ
เสื้อ 2 ล้านวิวเด้นี่ ป๊าด สตรอเบอรี่
คลิปนี้ก็สิ 2 ล้านวิวอีกคือเก่าเด้เนี่ยพี่น้อง <laughs> เสื้อ 2 ล้านวิวครับ
สาธุเด้อ โซ่งหายแล้วเว้ย โซ่งนะ ลุก โซ่งบ่เห็นละ
ยืนขึ้นเด้อล่ะตีน่า เฮ็ดปกกัน เออ ไป
อ่ะ ไปเลยไป
เสื้อ 2 ล้านวิว โซ่งตัวเก่งมันสีดำเลยเนาะ
ซอกบ่เห็นแล้วเว้ย
อันนี้เอิ้นว่าเสื้อตัวเก่ง พี่น้องที่รู้จักตีน่ามากมายตอนที่นึ่งข้าวแล้วก็เกือหมู น่าจะเสื้อตัวนี้แหละ ฮะ
เสื้อตัวนี้
บ่ใหญ่หนีจาก บ่ใหญ่หนีจากเสื้อจักเทื่อเนาะ
แล้วก็มัดผมเบี่ยงข้าง <laughs> กำลังฮิตตอนนั้น ตอนนี้เฒ่าแล้วตอนนี้เนาะ บ่แม่นไวใสคือตะกี้แล้วเนาะเอเนาะ
เอ้า ก็ใหญ่ไปหน้าเนาะ นั่งไงหน้ามาลูกนะ โอเค เงยมา
เดี๋ยวก็หามุมเกิน เดี๋ยวก็มีดราม่าอีก
เงยมาข้างนี้
เงยแบบใด
อันก้ม ก้มแล้วเงย
เฮ้
โอเค ไป ซับไป เอาสิแคปเอาเฮ็ดอัน
รูปปก
เฮ็ดรูปปกให้พี่น้องเฮาเบิ่ง
ตอนบอกแคปก็ตัดออกเด้
บ่ เขาสิว่า บอกเลย
โอ้ย เฮ็ดซับมุ่นกว่าได้นี่เนาะ
อ่าน ล่อใส่อีกหรือเปล่า
แท้เบิ่งนี่ ตีน่าบ่มีแฮงปานใด ฉันลอยมากตอนนี้
ลาลอยไปทางตัวตน กลั้นใจฟังเหตุผล
เอ้า
ของคนที่เศร้าหากัน เออ อ้ายบ่อยากฟังเหตุผล
เว้าไปเว้ามาจะนำมันติดลิขสิทธิ์ติ
<laughs>
คือสิบ่ม่วนปานนั้นติบ่
โอ้ ว่าติดลิขสิทธิ์ อ้ายก็ไปเป็นนักร้องบริษัทค่ายดังพุ้นละเนาะ
ได้แล้วเนาะ อันนี้เนาะ
เอาละ ป๊าด คนเกี่ยวข้าวจะได้มาขาวมาอันนั้นแท้ พี่น้องว่า ตีน่าไม่ต้องไปลงตมดอก เดี๋ยวสีผิวจะเปื้อน
กะจ้างให้ดิ จะคล้ำ ติ กะจ้างคนมาเฮ็ดแทนติ คันย้านดำก็ได้
<laughs> บ่ดำดอกพี่น้อง เพิ่นเคยเฮ็ดอยู่แล้ว
ตีน่าแบบขาวตามกรรมพันธุ์ ขาวมาแต่ใด
ครับ แต่แม่หังบ่ขาวเนาะ พ่อขาวเนาะ
ขาว แต่กี้ขาว บ่ แต่หากะมาดำตอนอยู่บ้านนี่
มาเฮ็ดเวียกหนัก
แต่กี้เขาเจ้าอยู่อันเมืองเก่าหั่นเด้ บ่อนเฮาไปขึ้นรถหั่นนะ
ขาวเบิดนั่นบ่
ขาวเบิด
โอ้
พ่อนี่แฮงขาว ตีน่าว่าขาวส่ำนี้ พ่อขาวกว่านี้อีก
อ๋อ
เอ้ย สังเกตเบิ่งเวลาเราแก้เสื้อเรา
เออ เราขาวอยู่
แต่เดี๋ยวนี้เราหามาดำตอนมาอยู่บ้านนี่ อยู่พุ่นบ่มีขี้ฝุ่นหลายเด้ นี่ขี้ฝุ่น
พี่น้องอยู่ทางบ้านเป็นจังไดแน่ครับ แล้วข้าวแล้วน้ำแล้วบ่ทางพุ่น เป็นจังไดแน่ครับ ผู้ใดที่รับชมก็ขอบคุณพี่น้องทุกคอมเมนต์นะครับ ที่ติดตามรับชมบ่าวเอกับน้องติน่ามาตลอดนะครับ พวกเฮากะจะหาคลิปดีๆ ให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่ง การที่มาเนี่ยกะนอกเหนือจากการมาถ่ายคลิปแล้ว ก็ได้มาซอยเวียกแม่ติน่านำ ติน่ากะหลังจากที่ไปเฮ็ดงานอยู่เวียงครับ ถึงเวลาก็ต้องกลับมาในช่วงฤดูกาลนี้ อุ๊ย เอ้า
ตื่น งัวปิ้งไง ทันเดียง
ไป เออ เบิ่งตรวจงานใส่กัน ไปเด็ดผักถ่าไป เบิ่งสิสับถ่าไป สับอีกหน่อยนึงไป พาพี่น้องไปเด็ดผักไป ว่าเด็ดก่อจังได
สิเด็ดจะได้กะลกเอาตัว ก็ได้เอาอันแวกหั้นลกคือเก่าเอ
บ่ ไปเบิ่งผักถ่าไป เดี๋ยวสิเฮ็ดให้ปลูกง่าย
ๆ เออ เด้ๆ ให้แม่จกให้ซะ ให้ลาวจกให้ว่าสิเอาแบบใด จกเอาผักไปบงนี่นะ เอานั่น เอาตัวนี้บ่
เอาตัวนี้แหละมา
เออ ตัวนี้มันจึงงาม ลกเบิ่งดู สับเอาหลายๆ เลย
บ่กะหมวกนี่เลยนะ
ฮะ กะตะหมวก
เยี่ยม
อะไรวะ
เฮ้ย มันเฮ็ดหยังวะ
เออ หมวก <laughs> ยิ้มหมวกไป
เอาน้ำไปหดก่อนบ่แม่
บ่เอา เอาน้ำหดก่อน
เราสิเอาตัวนี้หั้นไปใส่ผักให้เฮาเลย ตินเดี๋ยวติน่าหดอันนั้นก่อน หดให้มันเปียกๆ ให้มันซึมๆ นิดนึง แล้วเฮาจึงอัน
มันให้ฝังไง ไอ้แม่ แวก
มีแล้ว เรามีแล้ว มีสองอัน
แวกนี่เป็นแวกเสียหญ้าไฮ่พี่น้อง
ไอ้เอ ทำไมไอ้เอตกนี่เฮ็ดแนวใด
ยัง กันน้ำได้อยู่
ติ
จริง
มันก็ของดีนี่หว่า
ของดีนี่แหละ
อยู่ทางนั้นจึงเห็น ฮะ พ่อเปิดน้ำให้ได้พ่อ โอ้ เสียงบ่แม่นหูพี่น้องแตกแล้วบ่ <laughs> ขอโทษหลายๆ เด้อ ถ้าผู้ใดหูดับก็ได้ อย่าสู่เปิดเสียงจำเด้อ พ่อ บ่ยินละ ถ้าแม่เอานั่นให้ก่อนเนาะ
หลังจากที่อีแม่นะครับทำการไปเอาพันธุ์ผักมานะครับ หรือว่าต้นกล้าหั่นละ เบี้ยผัก
เพิ่นแปลงแบบ แปลงแบบเวลาหดน้ำบ่ให้น้ำมันไหลออก เวลาใส่ฝุ่นน่ะนะ เห็นบ่ แปลงให้มันอยู่ทางข้าง ทางข้าง
โอ้ มันจะเป็นแบบนี้เห็นบ่ พี่น้องครับ นี่ละคือคิดฮอดยายครับ บ่แล้วก็ได้ สมัยตะกี้ยายเพิ่นพาเฮ็ดนะครับ บ่แม่นยายเฒ่าเด้ครับ ยายอีกผู้หนึ่งที่เป็นแฟนของตาอยู่บ้านที่เพิ่นเลี้ยงกบ
<laughs> <laughs> เป็นแฟน
ยายเฒ่านี่จังเป็นแม่อีกผู้เทื่อนึง ยายนี่สิมักเฮ็ดจั่งซี้ อยู่ไฮ่นา ยามมันเอาตอเฟียงออกน่ะ เพิ่นนอนนานบ่สินะ เพิ่นสิถางตอเฟียง ตอเฟียงแล้วก็ให้ตาอันไถให้ แล้วเพิ่นก็สิมาเฮ็ดนานผัก เคลียร์แปลง แปลง แปลงไถ เฮ็ด ยายบ่อยู่บ่ได้กินผักปลูก แล้วมีแต่ผักตลาดละซุมื้อนี้ ลาวเสีย 10 ปีแล้ว
แม่ของแม่ติ
แม่ของแม่ครับ ยายเฒ่านี่เป็นยายเฒ่าอีกเทื่อนึง
อันนี้ละแม่นทวด
เป็นทวดครับ นะ
มา
ผ่าน
เริ่ม
อันนั้นก็
ก่อน ผมน้ำมาซื้อส่วน มันมีน้ำหด
เฮาสิเอามือเลยเด้อทุกคน
ปาดมือ
ปาดดูเล็บฉันสิ
มืออันขาวๆดำเบิด แล้วเป็นหยัง เบิ่งเล็บ เบิ่งเล็บ เบิ่งเล็บคนสวน
คันมันใหญ่หลายมันก็บ่งามเด้ เวลาเฮามาบุ้งนะ
เอาทางอันขี้ดินเด้มันนะ
เออ ก็เอาทางขี้ดิน อันนี้วะ
มันสิแตกออกอีกเด้นี่แม่นบ่
แม่บอกเอาทางดินเลย มันจึงบ่ตาย
เอาสี่ต้นพอนาง
สองต้นก็ได้
บ่แม่น อันสี่แถวพอ สี่เบี้ยนะ
สาม บ่ได้สี่
สามบ่ ตินี่ บ่ได้สี่แม่นบ่
เออ มัน คันเฮาปลูกอันนั้นเฮงมันก็แบบบ่พอน้ำกัน
ห่างๆจักหน่อย
แม่เฮ็ดสี่แถวพุ้นเด้ อีแม่เฮ็ดนะ กันไว้
เนี่ย อ๋อ ถ่าน สอบถ่านกับสอบนุ่นตั้งข้างกันบัด
ไว้นี่ก็ได้ ไว้กลางนี่ก็ได้
<laughs> ตีน่า อ้ายกับตีน่าแฮงมืด แฮงออร่า แฮงไปคนละอย่าง
ปานนั้น ที่ตัวจริงก็บ่ได้ขาวเวอร์ปานนั้น
ตัวจริงอ้ายก็บ่ได้ดำเด้ครับ <laughs> เห็นบ่ เอ้า เขาเจ้าก็ท้วงนี่ล่ะ ยังว่าเจ้าเห็นนะ บ้านบ่อีกคือขาวแท้
เขาประชดติบ่
<laughs>
ออร่าจับแท้อีหวะ
นี่ล่ะพี่น้อง ปลูกผักไว้เทื่อหน้าก็สิได้มาเบิ่ง แม่นมา แม่นกินบ่ทันก็สิให้อีแม่อัปเดตให้เบิ่ง โทรมาถามอีแม่ว่า ผักเป็นกินแล้วบ่แม่ แต่ยังบ่ล่ะ ยังอยู่ดอก
เฮ็ดแท้ๆ แม่เฮ็ดคือขี้เดียดแม่ มือน่ะเต็มเลยนะ
โอ้ย ขี้เดียดหยังเนาะ
อีแม่ว่าเอาขี้ดินใส่เลย เอากะเว้าได้ตี้ คือมิดแท้วะ
นี่แหละครับพี่น้อง ผมเชื่อว่าพี่น้องหลายๆคนก็สิเคยได้เฮ็ดแบบนี้แหละ พี่น้องซั่น อีพ่ออีแม่น่ะไปเอิ้นเพิ่นซะ ผู้ที่เพิ่นเคยเฮ็ด
เฮ้ย จักหน่อยแล้วเอากล้องมาซูมมันตอนนั้น เอามือปักลงให้
ตอนนี้แหละ ไป
จกใส่
เอ้ปลูก3ต้นพอ เดี๋ยวสิให้ แล้วก็สิกินซ้ำนั่นพอ <laughs> มาเที่ยหนา กินกับเจียวครับนึง
ปลูกตามที่ไหว ไว้แต่3ต้น
นี่
เฮ็ดหยังก็งามปลูกหยังก็งามมือตีน่าน่ะ
แม่นบ่
ฉันได้ ย่องตัวเอง
บายอ้ายวันนี้นะไปทารอ
นั่น เกลือแหละ
เนาะ
นั่งเกลือเหรอ
<laughs> นั่งเบิ่ง ช่วงนี้เป็นยังไงครับบ้านพี่น้องหนาวไปเนาะลมหนาวพัดวีวีแล้วเด้อทางผู้ตลปัดนะครับตอนนี้ก็มันบ่พอบ่
ไปเอาน้ำมาตื้มกันเด้อ บ่พอ
คือบ่เอาไปใส่อีก
จับไปก็ได้
มากำซอย ซุมนั้นมันใส่งานบ่ได้แล้วหั่น มันหลุดแล้วหั่นบ่
แม่น แม่นแล้ว
มันจาก เอามาขุดได้สิเป็นผู้โดยสาร
โอ้ล้น
ไป
ผู้โดยสารเอาไปเลย
ฮึบ
ไปแล้ว
น่าจะพอน่าจะพอ
พออยู่
ว่าขี้เดียดบ่
บ่ได้มีขี้หยัง ขี้ดินตามธรรมชาติลิ้นแต่น้อยจนใหญ่เนาะ
<laughs> ผ่านบ่เคยเล่นได้ติ เดี๋ยวไปซอยน้องตีน่าอีกก่อนครับ ให้มันแล้วไวๆ จะได้ไป เฮ็ดแนวอื่น
ไปใส่ <laughs> ไปดริ้ง
บดิ้ง
ไปนั่งดริ้งบ่
น้องเศร้าเมื่อย
ฮู้อยู่ตีนั่งดริ้งมันหยัง
กินเบียร์
ใช่นั่งดื่มไง
เธอจะดื่มเหรอ ฉันไม่ดื่มแล้ว
ไม่ฉันก็ไม่ดื่ม
ฉันงดมานานแล้ว
พูดเฉยๆฉันก็ไม่ได้กินเบียร์มาหลายปีแล้ว
เหนื่อย เหนื่อยครับไม่กินแล้ว อ้วน
เพิ่งรู้เหรอ
<laughs>
<laughs> สำนี้พอดีบ่ได้ตุยหลายช่วงก่อนทันตุยหลาย
ได้นะ
ช่วงนั้น
ช่วงก่อนๆนี่ติ
ช่วงมานำไอ้แขก
จีโพจะออกเนาะ
ช่วงนี้เพิ่นงดเบียร์แล้วคือว่าจ่อยลง สงสัยจะบวมเบียร์ แม่หดสวน ก็ปลูกพอได้กินเนาะทุกคน บ่ได้เฮ็ดไว้ขายเอ่ยดอกผู้อื่นมาขอก็เอาให้กิน ส่วนหลายอยู่เฮือนตินานี่คนมักมาขอละแม่นนั่น มักหุ่ง กับหัวสิงไค
มันคงจนดับเลย
ให้กะมาใส่กะมาติแม่
มีแต่แม่เด้มันปลูก บางเทื่อคนอื่นเขาปลูกก็บ่เป็นหมากสินะ
เขาเลยมาขอกิน
คันตินาอยู่นี่มันดับ
ติน่ากินส้มดี คำว่าเขานี่บ่แม่นว่าอันนั้นนี่พี่น้องเขาเจ้าเป็นภาษาเอิ้นกัน
เขาแล้วเป็นแบบกระเจ้าหรือว่า
เขานี่ กะเจ้าหั่นล่ะ
เป็นแบบ คนข้างบ้านนี่อย่างสินะ
ครับ
แต่สิใช้คำแทนนามว่าข้าเจ้า
มื้อหน้าเฮ็ดอันนั้นสู่กินแหน่นะ
เฮ็ดหยัง
หา ตัวหนูมาปิ้งสู่กินแหน่นะมาเอาะมา ละ
ให้วอนไปใส่กลับก่อนเด้อ
อืม
ให้วอนไปใส่มือแรงนี่ซะมืออื่นเอาเนาะ
อืม
มือแรงนี่บางทีมันไปนอนป่าใส่กับ เอาหนูหวาย
แดงกินอะไร
มื้อแลงนี่ก็กินปองป่า
<laughs> กินป้องปลากินหยังไปล่ะแม่
ปลากระป๋องเอากินต้มหมอกต้มมี่เอา
ง่ายๆ นี่
สิแล้วแล้วสิแล้วแล้ว
เสร็จเรียบร้อยอีกแถวหนึ่ง อีกหนึ่งอีกสี่จุ่ม
เอกก็นั่งเบิ่งซื่อๆนี่ดอก
ห้อย
พอแล้วติ พอแล้วบ่ สิแล้วแล้วเด้
แล้วแล้วก็ แล้วตัว
แล้วก็แล้ว
นี่นะครับพี่น้องครับ คลิปนี้ก็เอาบรรยากาศเลยนะครับเหตุการณ์อยู่นี่เกิดขึ้นจังได ผมก็สิเอาให้พี่ให้น้องเขาได้เบิ่งจังซั่นเลยตามความเป็นจริงว่าเฮามาตรงเนี้ยเฮาเฮ็ดกิจกรรมหยังแหน่แต่ละมื้อแต่ละเว้นนะครับก็ มื้อนี้ก็ถือว่าจบแล้วที่นี่คลิปเฮานี่
แล้วเราก็บ่สิได้เอาอันนั้นอีกเด้เอาผ้ามาปกไว้ เพื่อบ่ให้แดดส่องบ่ปกแล้วว่าเดี๋ยวนี้ตะกี้สิปกไว้เพื่อบ่ให้มันเหี่ยว
ฮะ เพราะว่ามันนั่นบ่แม่นหน้านั่นบ่แม่นหน้าแล้งแล้วเนาะ
อืม
ช่วงนี้มันแบบอากาศมันดีแล้วล่ะมันสิหน้าหนาวแล้วแดดก็บ่แห้ง
อืม
เอาพี่น้องครับตอนนี้เฮาก็เสร็จสรรพเรียบร้อยในภารกิจนะครับแม่น้องติน่ากับเพิ่นก็หดนะครับอันนั้นอีแม่ก็บ่มไปคือกันแม่นบ่ ปลูกแล้วก็เฮ็ดคือกัน
แม่น
ซุมนี้ก็นี่บ่ใหญ่มาสิเป็นจั่งซี้เห็นบ่นาง
แต่บ่มันใหญ่ อืม อันนี้ยังน้อยอยู่นี่
แต่ก็ออก ขยายพันธุ์ออกบ่เนี่ยยามนั้นก็เด็ดกินกับป่นบัดยำกวาบกวาบกวาบ
หอมป้อมก็มีหอมบัวก็มี ปลูกหอมบัวหั่นไว้หลายๆกับหอมป้อม
แซ่บ นะครับพี่น้องครับเอาคลิปนี้ครับผมบ่าวเอกทีมงานบ้านนาครับน้องติน่าก็เอากิจกรรมอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับที่ใช้ชีวิตอยู่ตรงนี้ละให้พี่ให้น้องเขาได้เบิ่งนำกันนะครับ
มาปะนี่มาจิรถถ่ายคลิป
เป็นจะไดเป็นจะได้ หืมมา
เนี่ยใด
ให้หดจักอันได้ไหมเอ้าอันนี้เขาไม่ได้หดแล้วบ่
เอาทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้เนาะก็บ่มีหยังหลายก็มีแต่มาบ่งผักแล้วก็อยากถ่ายให้ทุกคนเบิ่งชีวิตประจำวันเนาะว่าเฮาเฮ็ดหยังแด่เฮ็ดหยังไปไสแด่เนาะก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะเพราะว่าคลิปนี้ไอ้เอตั้งใจแฮงทุกคน
ครับ
แบบเราตั้งใจแบบมาหาแบบตั้งใจมาอยู่ เพื่อแบบมาถ่ายคลิปให้ทุกคนเบิ่งเพราะว่าทุกคนถามหาหลายไปอยู่คลิปใดลงคลิปใดก็ถามหาแต่น้องตีน่าบ้านพักเบือกภูตาลบัดเนาะ
ครับ ครับ
แต่เทื่อนี้เพิ่นก็ได้มาแท้เลยเด้อ
<laughs> มาเฮ็ดเวียกพร้อม
<laughs> มาเฮ็ดเวียก
เอาคือจังพี่น้องติดตามเบิ่งหั่นล่ะครับเอา สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมบ่าวเอกกับน้องติน่าครับขอบคุณแล้วก็สวัสดีนะครับ ค่ะ